ย มองไม่เห็น <laughs> แดดทำไมมันร้ายแรงขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะค่ะพี่ตีกำลังจะกินข้าว นี่ข้าว ข้าวนะคะ น้องๆทำให้ก็มีผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราของเราที่ร้านเราจะเป็นข้าวกะเพรา แต่พี่จีชอบกินกับช้อนสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวผัดกะเพรา ไข่ดาว แต่ว่าพอดีครัวเรายังไม่เสร็จดีนะคะ ก็เลยกลายเป็นทำแบบรีบๆง่ายๆ แต่วันนี้จะบอกว่าผัดกะเพรากินกับอะไรได้บ้าง นะคะ เราจะมากินผัดกะเพราโชว์ นี่นะคะ นี่เป็น คอลลาเจน ค่ะ คอลลาเจนของ เอ่อ BellaNina นะคะ ซึ่งเมื่อคืนพี่จีทาครีมไปแล้ว จะบรรจุมาเป็นซองๆแบบนี้นะคะ วันหนึ่งเนี่ย หนึ่งถึงสองซองนะคะ สามารถ ช่วยให้ครีมที่เราทาอยู่อยู่แล้วเนี่ย ได้ผลมากขึ้น เพราะว่าเราจะบำรุงกันมาจากภายในด้วยนะคะ พี่จีก็จะบอกว่าพี่จีจะกินข้าวกะเพรา กับ น้ำที่เป็น รสชาติของ เอ่อ ไม่ใช่รสชาติสิ น้ำที่ผสมด้วยคอลลาเจนนะคะ และน้ำของพี่ วันนี้พี่จะกิน พี่จะผสมคอลลาเจนลงก่อน แล้วก็จะใส่ น้ำร้อนนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตามองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันแดดจ้ามาก ใส่น้ำร้อนลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้คอลลาเจนนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง น้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ทุกๆน้ำ แต่ว่าพี่อ่ะจะใช้น้ำหวานที่ มันมีความหนืดนิดนึงนะคะ จะเป็น อ่า บลูเบอร์รี่นะคะ ก็เลยจะใช้น้ำร้อน ช่วยชงไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำร้อน สักเล็กน้อย เอ้ย ไม่ใช่ อ่า น้ำไซรัปนะคะ เล็กน้อยก็พอนะคะ แล้วก็ คนลงไปก่อนเพราะได้สีสวยงาม เราก็จะใส่ ใส่คอลลาเจน คอลลาเจนนี้สำหรับหนึ่งมื้อนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งซอง ฉีกกันให้เห็นเห็นเลย ดูซิว่าหนึ่งซอง นี่เทลงไป แวบ เขาให้หมดนะคะ ที่ทำไมสาเหตุเหรอคะ ทำไมถึงต้องมาเป็นซองแบบนี้ ในเมื่อมันเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ เมื่อมันเป็นกล่องอย่างนี้ทำไมถึงต้องมาเป็นซอง สาเหตุก็คือว่าการที่บรรจุคอลลาเจนดีๆนะคะ ลงไปใน ในแพคเกจจิ้งที่ ไม่กันความชื้น ทิ้งขยะก่อน ไม่กันความชื้นไม่ ช่วยเขาอ่ะคือของดีๆอ่ะเราต้องช่วยเขาก็คือเขาก็จะแบ่งแพ็คให้มาเป็นซองๆแบบนี้เพื่อว่าให้ใช้หมดไปต่อครั้งต่อครั้งไปนะคะนี่ได้มาแบบนี้แล้วนะคะพี่จีก็จะคนกันให้ละลาย นะคะ สามารถใส่น้ำน้ำร้อนได้อีกนะคะ ละลายเรียบร้อยแล้ว โอ้ มองเห็นหน้าไหมคะ ละลายเรียบร้อยแล้วอ่าแล้วก็จะมาใส่น้ำแข็งกัน อืมรสหวานไกลๆ กลิ่นหอมชื่นใจ ใส่น้ำแข็งเข้าไป นี่นะคะ แล้วเราก็ จะมา ดื่มโชว์กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะดื่มโชว์ค่ะ <laughs> ค่ะ เราก็จะดื่มโชว์นี่เราจะได้เมนูนี้ชื่อเมนูว่า อ่า บลูเบอรี่คอลลาเจน <laughs> บลูเบอรี่คอลลาเจนนะคะ นี่คอลลาเจน โอ้ย เห็นหน้าไหมเนี่ย แสงเยอะนะคะ กินคู่กับผัดกะเพราของเรานะคะ
ผัดกะเพราคอลลาเจนหรือเปล่า แปดสิบ
อืม อร่อย กินผัดกะเพราไปด้วย
แปดสิบ
อืม นะคะ
แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้าหนึ่งร้อย เขาแลกตั้งหน่อย
อืม ขณะที่ ไลฟ์สดไปนะคะ ก็ ก็มีตังไหลเข้ามาด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ตังอะไรคะ
ตั้งแรก
ตังแรก อืม อืม พักแป๊บนึง
อ้าว สาวๆมาติดตู้
กุญแจ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยบาท ที่นี่รับแลกเงินด้วยนะคะ เป็น exchange money นะคะ หนึ่งร้อยบาทนี้นะคะ มาแลกเราก็จะได้หนึ่งร้อยบาทกลับไปเหมือนเดิม <laughs> มาคุยเรื่องของเรากันต่อ นะ คือแบบชีวิตบ้านๆนะคะ ก็ กินข้าวผัดกะเพราเนาะ แต่ว่าเราก็อยากสวยเหมือนคนอื่นใช่ไหม ไม่มีใครที่แบบว่า เอออยู่บ้านๆแล้วปล่อยให้ตัวเองแบบ คร่ำเคอะนะคะ ก็อยากให้คนอื่นเห็นชม เออดูดี เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ชีวิตง่ายๆ แต่สวยได้เหมือนกันนะคะ กินข้าวกันต่อ อืม ไม่ได้แนะนำตัวเองเลยอ่ะ พี่ชื่อจีนะคะ ก็หน้าที่ประจำเลยก็คือหน้าที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน <laughs> เป็นแม่บ้าน ดูแล ดูแลพี่ดูแลน้อง ดูแลลูกดูแลหลาน แล้วก็อยากดูแลแม่ด้วยค่ะ แต่แกไม่มา ก็เลยจะดูแลกันอยู่เท่านี้ แต่แม่ก็ดูแลโดยการส่งตังไปให้เนาะ นี่ก็หลักๆเลยก็คือจะช่วยที่ร้าน น้องพัดก็จะเปิดร้านกาแฟนะคะ แล้วก็หลักๆเลยก็คืออยู่เบื้องหลังมากกว่า นานๆจะมาข้างหน้าทีนึง แต่มาเมื่อไหร่ก็นะคะ มีสิ่งละอันพันละน้อยให้ทำนะคะ คอยมาตรวจตาดูซิ น้องอ่าเช็ดก้านกาแฟดีไหมนะสตีมนมน้ำออกดีไหมไอชงแล้วล้างหัวกาแฟให้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คืออันนั้นหน้าหน้าที่หลักของพี่นะคะ แล้วจากนั้นก็มีหน้าที่ทำตัวเองให้ให้สวย <laughs> เพราะอะไรคะ เพราะอะไรทำไมเราถึงต้องอยากทำตัวเองให้สวย เพราะว่าเราอ่ะเกิดมาไม่ได้ ไม่ได้พร้อม ไม่ได้เอ่อเพียบพร้อมนะคะ เราไม่ได้เกิดมาบนความสวยเนาะ เราอาจจะมีพอดูได้ดีกว่า เราไม่ได้ขี้เหร่หรอก <laughs> พอดูได้ แต่ทีนี้ว่าเราก็อยากจะดูดีขึ้น เพราะว่าเราอายุมากแล้วเนาะ เราจะจะห้าสิบอยู่รำไรแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เลย เออ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรไปบ้าง เราก็ดูแลตาม ตาม เรียกว่าอะไรอะ ตาม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ คำนี้ไม่ ไม่เหมาะ ตาม ไม่ใช่ตามยถากรรมนี่ ตามเรื่องราวของคนที่ไม่ได้ใส่ใจตัวเองนะคะ ก็คือคนที่ไม่ได้ใส่ใจตัวเองนี่ก็จะแบบว่า อืม อยากทาครีมฉันก็ทา ทาวันหนึ่งเว้นไปสิบวัน ครีมกระปุกหนึ่งทาไปครึ่งปีอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้จะทำให้ครีมนั้นน่ะช่วยอะไรเราได้เลย คอลลาเจนก็เหมือนกัน ถ้าเรากินแค่ ซองหนึ่งแล้วก็เว้นไปอีกห้าวันหรือเว้นไปเดือนหนึ่งมากินครั้งหนึ่ง มันก็เสียทิ้งไปเปล่าๆ เพราะว่ามันไม่ มันไม่มีประโยชน์อะค่ะ เพราะว่าถ้าการทำอะไรที่มันไม่ต่อเนื่องเนาะ มันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร แล้วก็เสียของทิ้งเสียเงินทิ้งด้วย อืม มันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้อะเนาะ ปลูกต้นไม้แล้วแบบว่า เอ่อ อยากให้มันสวย อยากให้มันงาม แต่เรารดน้ำเดือนละครั้งเงี้ย มันก็คงไม่อยู่รอเรา มันก็คงตายไปก่อน เพราะชีวิตเราก็เหมือนกันเนาะ เราอยากสวย เราอยากงาม เราก็ต้องทำให้มันต่อเนื่อง เราก็ต้องใช้ ต้องกินมันอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายไหม ใช่ ทุกคนมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าบางคนเสีย เสียไปกับการเล่นหวย เสียไปกับการ เอ่อ เข้าบ่อนการพนัน หรือไม่ก็ไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปโบกภายนอกอะค่ะ ทำให้มันดูดีแต่ภายนอกพอล้างหน้ามาแล้วก็ดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เราเน้นกันตั้งแต่ ดี เอ็น เอ เลยค่ะ จากภายในเลยนะคะ ก็กินข้าวต่อ กินไปคุยไป วันนี้พี่จีเริ่มนำเสนอด้วย บลูเบอรี่คอลลาเจนนะคะ ก็ บอกได้เลยว่า รสชาติของบลูเบอรี่ยังเหมือนเดิม คอลลาเจนที่ใส่ไปไม่ได้ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ เพียงแต่เราจะได้การดื่มที่ ลงตัวง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยสามารถโรยไปบนข้าวก็ได้นะ ถ้าแบบว่า เอ้ย ฉัน ฉันอยู่นอกบ้านแล้วแบบว่าฉัน ฉันไม่มีน้ำ ฉันหาซื้อน้ำไม่ค่อยลำบากอะไรเงี้ย เออ มีข้าวกล่องข้าวเซเว่นเซเว่นอะไรก็ว่าไป หรือข้าวห่อไปจากบ้านก็ได้ ก็เอา โรยกินเลย หรือจะน้ำเปล่าในขวดอะค่ะ เขย่าเขย่ากินได้เลย อืม <laughs> เราคุยกันไปนานแล้วเนี่ย กินข้าวยังไม่หมดเลย กินไปคุยไป มีหลายเรื่องเลยค่ะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ พี่จีมีสิ่งดีๆอะไรแล้วแต่มันจะมาเล่าให้ฟังอย่างนี้เลยนะคะ จะไม่เก็บไว้คนเดียวละ จะมีสิ่งดีๆจะมาเล่า แล้วก็ถ้าใครสนใจทำตามหรือว่า สนใจ อ่า จะเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ รับรองดีแน่นอนค่ะ บางคนถาม ชีวิตเธอมัน ไลฟ์สไตล์อะไรขนาดนี้ เธอไม่ทำงานเหรอ เธอไม่ แล้วเธอเอาเงินไหนใช้ เนี่ยค่ะ ก็ทำงานเนี่ย <laughs> ก็ขายครีมเนี่ยค่ะ ขายครีมเนาะ โอ้ยครีมเราไปไหนละ เนี่ย ครีมเนี่ยนะ วันหนึ่งอ่ะ ขายได้วันละกล่อง มีรายได้วันละสองร้อยบาท หลังจากนั้นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป นะ ถ้าได้สองกล่องเท่าไหร่ละ สี่ร้อย เพราะนั้นถ้าอยากได้รายได้วันละเท่าไหร่ คือเราไม่ได้ไปเน้นว่า อุ๊ย ฉันจะต้องไปหารายได้จากการขายแล้วแบบไม่ไม่ไม่ไปรับรองผลให้เขาไม่ไปการันตีเขาว่าเขาใช้แล้วเขาเขาจะดีไหมอะไรไหม คือตัวเราเองก็ใช้ก่อนไง พอตัวเราเองใช้ก่อนแล้วมันดีแล้วเราก็เอามาบอกต่อ อุ๊ย วันนี้หลายเรื่องเลยเนาะ เมื่อกี้นี่เริ่มด้วยคอลลาเจนแล้วก็มาต่อที่ครีม ลืมเล่าตั้งแต่แรกว่าครีมน่ะทาไปตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> แล้วเกิดการได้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 ไลฟ์สดไปแล้วหนึ่งครั้งค่ะ แต่ว่า ลืมเปิดไมค์ ก็เลยอ่ามากินข้าวโชว์นะกับ กับคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มาบอกอีกว่าเออทำไมชีวิตเธอไลฟ์สไตล์ขนาดนี้ เพราะว่าเธอมีอาชีพนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ มีอาชีพแต่เป็นอาชีพที่แบบว่า ไม่ต้องไปดิ้นรนวิ่งหาใครที่ไหน คือคนที่เขาอยากสวยอยากดูแลตัวเองอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะดิ้นรนมาหาสิ่งเหล่านี้เองนะคะ แล้วเขามาเจอมาเห็นผลลัพธ์ของเราอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เอ้ยทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้น ทำไมเอ่อถึงแตกต่างไปจากเดิมเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็บอกได้เลยว่า เจอพี่จีโชคดีแน่นอน อืม วันนี้ อืม ใช่เลยวันเสาร์สีม่วง <laughs> เสื้อเสื้อเราก็สีม่วงด้วย น้ำก็สีม่วงนะคะ อร่อยค่ะ อืม อืม เมื่อเช้า เล่าให้ฟังว่า ครีมตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้าง คือจริงๆแล้วตัวนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่า sleeping mask sleeping ก็คือเป็นครีมก่อนนอนเนาะ ก็คือทาทาทาโบกโบกโบกก่อนนอนกลางคืนเราทำอยู่แล้วทุกคืน แต่ตอนเช้าทำอะไรได้บ้าง กับครีมตัวนี้นะคะ ตอนเช้าก็เป็นครีมบำรุงนะคะ เอามาทาบางๆ ทั่วหน้า ทาได้แม้กระทั่งดวงตานะคะ เนี่ย น้องดวงดีอ่ะ หลานนะคะ ควักออกมาคือเราเผลอนะ ควักออกมาทา อุ้ย ตอนแรกเราเราก็กลัวว่า เฮ้ย หลานจะแพ้หรือเปล่า ปรากฏว่าไม่เลยค่ะ หลานหน้าฟูขึ้นมาอีก <laughs> เด็กเนาะ เด็กเขาหน้าฟูอยู่แล้วอะ เออ หน้าเขานิ่มขึ้นมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่า แพ้ จะแพ้ไหม จะแพ้ไหม
ถ้าผิวอ่อนไวกว่าเด็กก็น่าจะ
เออ เด็ก เด็กขนาดนั้นนะคะยังใช้ได้อะ คือไม่เรียก ไม่เรียกว่าใช้ แต่เป็นความบังเอิญที่ว่าเขาควักออกมาละเลงอะค่ะ ก็เลยการันตีว่าจากหลานของเราเองที่ว่าไม่แพ้แน่นอนค่ะ นะ ก็วันนี้คร่าวๆกันเท่าเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทาโชว์เลย เพราะว่าเมื่อเช้าทาโชว์ไปแล้วแต่ลืมเปิดไมค์ <laughs> โอเคนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวต่อก่อน สวัสดีค่ะ